พ่ออดทนตรากตรำเพื่อเรามานาน ไม่เคยเห็นสักวันที่พ่อเคยท้อใจ เพื่อให้ลูกทุกคน กินอิ่มนอนหลับสบาย เป็นสุขใจ ยังเพียงและพอ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญศรีภูเพชร
สวัสดีครับ ผมชื่อนายรังสิต ทองพิลาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรัตดาภูจอมขำค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจันทวงศ์ภูประวัติ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริชาติ ภูศรีนาค
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันยาภูผายางค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญศรีภูเพชรและ
กับผมนายจันทวงศ์ภูประวัติ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโมเดลเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำรัส ค่ะสำหรับโมเดลเศรษฐกิจพอเพียงของพวกเรานะคะ พวกเราจะนำเอาเกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นต้น มาเป็นหลักในการปฏิบัติ และสำหรับโมเดลเศรษฐกิจพอเพียงของพวกเรา เราจะจำลองพื้นที่ออกเป็น สิบห้า ไร่ และแบ่งพื้นที่ตามอัตราส่วน สามสิบ ต่อ สามสิบ ต่อ สามสิบ และต่อ สิบ ค่ะ ค่ะ และพื้นที่ส่วนที่หนึ่งของพวกเราก็คือสระเก็บกักน้ำ สระเก็บกักน้ำจะใช้พื้นที่ สี่ ไร่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด และสำหรับประโยชน์ของสระเก็บกักน้ำนะคะ ก็คือเพื่อใช้กักเก็บน้ำฝนในฤดูฝน และใช้เสริมในการปลูกพืชในฤดูแล้ง ตลอดจนการเลี้ยงสัตว์ เช่น การเลี้ยงปลานิล การเลี้ยงปลาดุก และการเลี้ยงหมู และสำหรับมูลของหมูก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากมาย เช่น สามารถนำไปเป็นอาหารของปลา และนำมาใส่พืชผัก นาข้าวเป็นต้น ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นส่วนที่สอง และพื้นที่ส่วนที่สองก็คือนาข้าว สำหรับนาข้าวของพวกเราจะใช้พื้นที่สี่ไร่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด และนาข้าวของเราก็จะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วน เพื่อที่จะปลูกข้าวเหนียวและข้าวเจ้า สำหรับพื้นที่การปลูกข้าวเหนียวจะใช้พื้นที่สองไร่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และพื้นที่ในการปลูกข้าวเจ้า จะใช้พื้นที่สองไร่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด และประโยชน์ของนาข้าวก็คือใช้เป็นอาหารในครอบครัวประจำวัน และเพื่อตัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวเป็นต้นค่ะ
ครับสำหรับพื้นที่ต่อมาคือ พื้นที่ส่วนที่สามพื้นที่ส่วนที่สามคือ พื้นที่ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น พืชผักครับสำหรับพื้นที่ส่วนนี้ใช้พื้นที่สี่ไร่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด และประโยชน์ของพื้นที่ในส่วนนี้คือ เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวัน หากเหลือบริโภคก็นำไปจำหน่ายเช่น ปลูกมะนาว ปลูกตะไคร้ และปลูกต้นมะพร้าวครับ และพื้นที่ส่วนสุดท้ายก็คือที่อยู่อาศัย และพื้นที่ในส่วนนี้ ใช้พื้นที่สามไร่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด สำหรับประโยชน์ของพื้นที่ส่วนสุดท้ายคือ ใช้เป็นที่อยู่อาศัยและถนนหนทางเป็นต้น ครับ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง